อ่าครับผมสวัสดีนะครับวันนี้นะครับผมช่องตามไปชิลนะครับผมวันนี้ผมจะมาเดินที่ตลาดอ่าธนบุรีนะครับผมสนามหลวงนะครับผมสนามหลวงสองเออเดี๋ยวเรามาดูสินค้าวินเทจแล้วก็ของแปลกๆที่นี่ดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับมาแบบไม่ค่อยรู้อะไรแล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับกว้างมากเลยที่นี่เดี๋ยว ไปกันครับผมติดตามกันครับผมไปดูกันไป อ่าเดินเข้าข้างในครับ สินค้าวินเทจ โซนนี้ไม่ยังไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เดินเข้ามาดูก่อน ก็ในโดม ในอาคารนี้ก็ค่อนข้างร่มนะครับ อากาศไม่ได้ร้อน นี่ของเก่าเยอะแยะ นี่ วิทยุเก่า ของสะสม แก้วเป๊ปซี่กระป๋องโค้กรุ่นเก่าๆ โซนี่ โอ้นี่ ทีวีทีวี ทีวีตู้ไม้นะครับผม เครื่องชั่งก็มี โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ ไปดูกันเรื่อยๆยาวๆนี่ หนุมานสู้กับยอดมนุษย์นี่ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เออ ตอนเด็กๆเคยเห็นสู้กับ เป็นพวกกับอุลตร้าแมนอ่ะ เออแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ได้ด้วยตัวเนี้ย เป็นการ์ตูนอยู่ นี่ไง เป่ายาคู ร้อยยี่สิบเอาปะ ไม่แพงนะเก่าดีไม่มีแล้วใหม่อ่ะ ร้อยยี่สิบเองเป่ายาคู ให้เขาหยิบให้ดู คนขายไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน ดูดูมีอะไรบ้าง ของจิปาถะหลายๆอย่างเลย ไหน อ๋อ นี่เหรอ นี่เป่ายาคู จะเป็น
สะพายได้ไหม
ไม่รู้ต้องถามคนขายอะลองแกะดูได้ไหม คนขายไม่อยู่ ตุ๊กตุ่นเก่าๆเนี่ยทรงวินเทจมาก ซอกตามซอย เอ้ย กระเป๋าเก่า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ได้ค่ะ
กล่องเหล็กแล้วครับ
ใช่กล่องเหล็ก
เท่าไหร่อะคะ
สี่สิบบาท
ไว้ใส่อะไรดี
ไม่ใส่อะไรก็ได้
น่า
<laughs>
กระจุกกระจิก
รัก
เนี่ยค่ะ มันมีอุปกรณ์
อ่า มีหลายแบบ
มีหลายแบบค่ะ
อืมเอาครับพี่โทษครับ
ดูจะหยิบ
ครับ
เอาทำอะไรอะ
ไม่รู้ว่า อ่าครับผมก็ เมื่อกี้ถามแม่ค้าครับผมตรงนี้จะเป็นโซนใหม่นะครับผมร้านก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราข้ามไปโซนเก่ากันครับ ฝั่งนู้นเขาบอกว่ามีของมือสอง และเปิดมานานด้วยตรงนี้เป็นเป็นโซนใหม่ เราไปดูกันว่าฝั่งตรงข้าม ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยของเยอะ ข้ามถนนไป
ค่ะ
กว้างมากครับที่นี่กว้างมากแล้วก็ ที่จอดรถก็เยอะ แต่เสียค่าจอดนะ ค่าจอดชั่วโมงแรกฟรี ชั่วโมง ที่สองเท่าไหร่นะยี่สิบ สิบบาท ชั่วโมงต่อไปก็เพิ่มอีกสิบบาทสิบบาทไปเรื่อยๆครับ แต่ชั่วโมงแรกฟรี ไปเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อน หาห้องน้ำก่อนห้องน้ำก่อน เรามาเจอ น่าจะเป็นโซนนี้นะครับผม โซนมือสอง นี่
สามร้อยเลย
เออ ที่เขาบอกว่าต้องไปหาสายชาร์จเอา <laughs> เนี่ยมาหาเอาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อต่อดูว่าอะไรใช้ได้บ้าง
คือ ได้ยังไงอ่ะ ก็อันเดียวกันอ่ะ
เอาเครื่องทำแซนด์วิชไหม <laughs> นี่ เดินกันดูไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ แอร์ก็มี ของมือสอง งานเทกระจาด งานเทงานเท งานกองต้องมารู้ดู power bank เพียบหัวชาร์จเพียบ อ่ะเข้าซอยเดี๋ยว เราน่าจะเดินจากรอบรอบนอกก่อน
ขายเถอะ
นี่ เทปเก่าเทปเก่า เอม็อบเอม็อบ โอ้ไฟฉายอย่างยาวเลย เก็บญี่ปุ่น งานญี่ปุ่น นี่ขิม ญี่ปุ่น กีตาร์ เนี่ยก๊อกล้างจาน ใช่ใช่แบบนั้นก๊อกล้างจาน อันนี้เหรอ เดินแบบไม่ค่อยรู้จุดหมายเท่าไหร่นะครับผมนี่เครื่องปั่นเยอะแยะ งานคอมงานโมเดล นี่ Toy Story ด้านนี้ก็ดูมืดๆหน่อย ร้าน ปิดค่อนข้างจะเยอะเลย โซนนี้ ไปทางไหนต่อดี บางร้านก็เริ่มเก็บแล้วตอนนี้ บ่ายสามนิดๆเอง เดินกันไปดูเรื่อยๆครับ นี่คืออะไรเดินหาของ เจอทุเรียนซื้อทุเรียนก่อน
โอ้นิ่ม เสียดาย ดูอย่างสวย
หมอนทองชะนี แวะซื้อทุเรียนกันก่อน ว่ารู้ จะได้รู้ไว้ เออ มันฝ่อไปภูนึงอ่ะ เฮ้ยโอ้ย แมคโดนัลล์ นี่
อ๋อหนูเคยเล่นสมัยก่อนอ่ะหนูสะสมเออที่บ้านมีมา
จริงเหรอ เด้งไม่ได้แล้ว
เมื่อก่อนที่บ้านมีของเล่นแมคโดนัลล์เต็มเลย กินแต่ซื้อ Happy Meal โอ้รองเท้าน่ารักแต่น่าจะใส่ไม่ได้ เท้าสวยดี
อ่าเมื่อกี้คุยกับคนขายทุเรียนนะครับผมเขาบอกต้องมาตอนเช้านะครับผมของมือสองว่าเขามาจับกันของใหม่ๆมาจับของขายอะไรเงี้ย ต้องมาแต่เช้า ตีสี่ตีห้าก็ตั้งกันแล้วเรามาบ่ายสาม จะครึ่งแล้วตอนนี้ ก็คือ เริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะครับผม ไม่ทราบเวลาก็เลยเห็นใน Google Map ว่าตลาดปิด ตอนทุ่มหนึ่งก็เรียกว่าแบบว่าไม่ต้องรีบก็ได้ โอเค ประสบการณ์ครับผม เอ๊ะ น่าจะใช่อยู่ ผมยังมีอะไรในนี้ อ่า ตัดผมชายหกสิบบาทถูกมาก ราคานี้หาไม่ได้ละ ในกรุงเทพ อืม มีอะไร แปลกๆไหม เก็บกันแล้ว อืมโดน อืม ตลาดมือสองที่ขายเสาร์อาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์จะ คนจะมาขายกันเยอะ กว่าปกติ แม่ค้าทุเรียนบอกนะครับ หมวกนกเบล
เท่าไหร่
นี่ของเก่าของเล่นมือสองเต็มเลย เก็บแล้ว
คนใหม่ก็เข้าไม่ได้
นี่แหละแต่เรา
นี่ เขาเรียกว่าขายยันสากกระเบือยันเรือรบ <laughs> ของจริง สากกระเบือนั่นของเก่านั่นน่ะ อ่า ครับผม ก็มาเดินสำรวจตลาดก่อนนะครับผม น่าจะมีครั้งหน้าก็มาถ่ายกันอีกรอบนะครับผม ว่ารอบนี้มา ร้านค้าปิดกันนะครับผม รอบหน้าจะมีแก้ตัวน่าจะได้มาใหม่นะครับ อันนี้เรามาหาข้อมูลก่อนแล้วกัน <laughs> ก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะ โอเคครับผม เดี๋ยวถ่ายได้เท่าที่ถ่ายเนาะ <laughs> ขออภัยด้วย งานโมเดล <laughs> มีน้องน้องน่ารักดี ตัวอะไรไม่รู้ นี่ปลานิล ตลาดนี้ปิดกี่โมงอ่ะพี่
ปิดประมาณเนี่ยบ่ายสามครึ่งเนี่ยค่ะไล่เก็บกัน
เหรอ โอ้โหผมเพิ่งมา <laughs> ตีสี่โอ้โหผมต้องมาแต่เช้าใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าเราเปิดตั้งแต่ตีสี่อะตรงเนี้ย ใช่ ใช่
ผมว่าเดี๋ยวมาเริ่มเก็บกันแล้ว
ใช่
ผมเพิ่งมาถึงประมาณบ่ายสามเอง <laughs> ไม่เคยมาอยู่ฝั่งนู่นเลยฝั่งสมุทรปราการ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เออ
ต้องมาเร็วนิดนึง
ครับผมโอเคครับ
ดูได้เสื้อก็แปดสิบเอง
โอเค ไม่รู้สิ โอเคตามนั้นนะครับผมตามที่แม่ค้าบอกเขาเปิดตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนาะ วันไหนมีโอกาสก็ต้องมาใหม่อีกสักรอบนะครับผม ตลาดใหญ่มาก ตอนนี้โซนมือสอง มีโซนของใหม่ด้วยนะ เนี่ยสร้อยเงิน เนี่ยสร้อยเงินเนี่ยของใหม่ ใช่ประมาณนั้นแหละ โอ้ตรงนั้นก็มีตัดผมชายแต่แปดสิบบาท เออ นี่แปดสิบบาทตรงนู้นหกสิบบาทตะกี้ ตัดราคากันเลย ฝนมาฝนมาถึงว่าเขารีบเก็บฝนมาครับผม ฝนกำลังมา คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม แม่ค้ารีบเก็บกันใหญ่เลย เฮ้ยหนังสือการ์ตูนเก่า
ดูหนังสือข่าว
<laughs> เอาฮะน่าสนใจนะ นี่แถมพระด้วยนะ เฟลนี่ แนปเลียนี่ใครทันบ้าง งูบิสเนสเฟีย เสื้อมือสอง เสื้อมือสองเสื้อวงเยอะแยะ สไตล์จตุจักร ร้านเสื้อผ้าก็เยอะเหมือนกัน ไปเดินของมือสองโซนใหม่ไหมตรงนี้เขายังไม่เก็บ <laughs> นี่โอ้โหนี่ดูนะฮะ ปิดกันหมดแล้ว <laughs> หรือว่าเขาเขายังไม่เปิดหรือไงหรือว่า ล็อกไม่เต็มอ๋อเขาปิดกันแล้ว นี่ร้านหนังสือเก่า หนังสือการ์ตูนการ์ตูนชุด นี่ ฝนฝนฝน โอ้มืดเลย อ่ะ ทางไหนเนี่ย ทางนี้ทางนี้ คนทยอยทยอยออกแล้วครับผม คนขาออกรถติดแล้วฮะ เราย้อนกลับมา ตรงโซนใหม่นะครับผม มือสองโซนใหม่ ว่าโซนเก่านั้นเขาเริ่มทยอยเก็บแล้ว โซนใหม่ก็จะเป็นล็อกประจำนะครับผม มีปูพื้นบ้างแต่ไม่เยอะ ก็เหลือนิดหน่อยแล้วตรงนี้ รอระเบิด นี่ถุงกันน้ำเลแบนแท้นะ อ๋อเรากลับทางนี้ดีแล้วไปดูไอ้กระเป๋ายาคูไง ไปใส่กับข้าว งานเทกระจาด เดี๋ยวไปดูรองเท้าแป๊บนึงดิ เผื่อเจออะไร แก้วกาแฟไหม ร้อยหกสิบบาททุกคู่ นี่ ไนกี้ก็มี คอร์สคอร์สร้อยหกสิบบาท น่าสนใจไหม ร้อยหกสิบทุกคู่ หลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อนะครับผม ต้องมาลื้อต้องมาค้นดู โอเค ไม่มีไซส์ที่เราได้นะครับผม ไปกันต่อ
อ๋อ เอา เอา อ๋ออยู่ที่นี่เหรอ
อ่าโอเคครับผมก็ เดินไปเดินมาก็มันยังไม่ค่อยมีอะไรแล้วผมเขาเก็บไปแล้วเรามาผิดเวลาแต่ <laughs> ได้ทุเรียนมาครับผม โอเคเนี่ยครับฝนก็จะตกแล้ว ก็นั่งมูฟไปแล้วเพราะว่าเขาก็เริ่มเก็บไปแล้วด้วยครับผมไม่มีอะไรแล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวก็แวะมาดูกันใหม่นะครับผมต้องมาซ้ำแน่นอน โอเคครับผมก็ชอบก็กดติดตามนะผม บ๊ายบาย